อ้าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Baw Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ancient Miner นะครับผม อ่ะเรามาดูในส่วนของ pool ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดหกห้า บี เอ็น บี นะครับ pool ของเจ้า Ancient Miner นะครับ ส่วนของ NFT เนี่ยขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบห้า NFT นะครับ ส่วน Player เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ คือขึ้นมาแบบ เยอะมหาศาลมากๆจากที่ผมเล่นตั้งแต่แรกนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในตัวเกมนะครับผม ตอนนี้ ผมได้ทำการจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือ สิบสอง ตัวนะครับผม สิบสอง ตัวผมจะอยู่ที่วันละ Profit Day นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทประมาณนั้นนะครับ ต่อวันเนาะ ผมสามารถกด withdraw ได้ทุกวันนะครับผม นี่คือ การที่ผมกด withdraw มานะครับ ผมยังปกตินะครับ ตอนนี้ก็ มาประมาณ สอง สี่ หก แปด เก้า ครั้งแล้วนะครับผมปกติทุกรอบนะฮะ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวจะมา อ่าบอกกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีอะไรมาขายบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับทางเจ้าเกม Ancient Miner นะครับเขามีในส่วนของ Extreme Limited Box นะครับ Limited Budget Box แต่ ส่วนของ Extreme เนี่ยดีมากๆนะครับ มันก็จะมีในรูปแบบของ Special สามสิบสี่ เอ็ม อาร์ สามสิบสาม เอ็กซ์ อาร์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนมาลงทุนนะครับผมแต่หากใครอยากลองหรือว่าอยาก เข้ามาก็ สามารถกดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม ผมมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะฮะ ในตอนในส่วนของตอนนี้ระบบก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของตลาดก็ยังไม่มีตลาดเข้ามานะครับผมตรงนี้นะ มีแค่ในส่วนของอีเวนต์นะครับ หรือมินิเกมนะครับ ตรงนี้นะเข้ามา พรีเมียมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็ withdraw ก็ยังปกตินะครับผม ฝากแล้วก็ถอนยังปกติอยู่ทุกอย่างนะครับผม ผมก็โดนไป สิบสอง ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทุกวันนะครับผมเพื่อเก็บทุนนะครับ เก็บทุนคืนนะ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วแหละ ใกล้ใกล้จะครบแล้ว แล้วก็อีกอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับมันมีเกมมาใหม่ที่เปิด Pre-sale อยู่นะครับ ผมสามารถไปดูได้จากคลิปในช่องของผมเลยนะครับ ชื่อว่าเกม Cyber House นะครับ ใครสนใจและใครอยากทดลองนะครับ ก็ไปดูในคลิปผมได้นะครับ เปิด Pre-sale อยู่นะครับ ทีมงานก็เป็นทีมเดียวกับในส่วนของ Crypto Delivery นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Ancient Miner นะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ